ก็ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้าจากทางอำเภอบางปะกงนะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube ของผมแล้วส่งเครื่องมาซ่อมกับผมนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็นเครื่องตัดพลาสมารุ่น WELCUT หนึ่งพันห้าร้อย พี นะครับ ยี่ห้อ WELPRO สภาพก่อนซ่อมนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะดูภายใน ด้านหลังก็จะเป็นตัวสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็ regulator เดี๋ยวผม on สวิตช์นะครับ ผมจะให้ดูอาการนะครับ อาการที่เสียมา ที่หน้าเครื่องนะครับ วี อาร์ สามารถปรับกระแสได้นะครับ Pressure Gauge เช็คลมก็ปกตินะครับ ลมเข้าปกติ ผม test test ลมออกปกตินะครับ มาดูว่า Pilot Arc ออก Pilot Arc ออกปกตินะครับ มาดูการตัดดูก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับ ตัดไม่ได้ และนี่คืออาการที่เสียมานะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คงต้องรื้อดูภายในนะครับ แล้วก็หาจุดเสียให้เจอ แล้วก็ทดสอบการตัดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปลุยกันเลยครับ หลังจากที่ผมได้ถอดน็อตฝาเครื่องทุกจุดแล้วนะครับ มาดูภายในกันครับว่า เครื่องก่อนซ่อมของ WELPRO WELCUT หนึ่งพันห้าร้อย พี นะครับ เป็นอย่างไรสภาพก่อนซ่อมนะครับ ฝุ่นเยอะมาก โอเค ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการรื้อออกมาแล้วก็ซ่อมนะครับ ทดสอบเครื่อง WELCUT หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ พี ยี่ห้อ WELPRO ครับ หลังจากที่ผมได้ทำการซ่อมแล้วก็เก็บรายละเอียด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนนี้ก็เป็นการตัดชิ้นงานจริงนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบงานให้กับลูกค้าครับ สภาพภายในนะครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมถึงจะประกอบฝาแล้วก็ตัดอีกรอบนึงนะครับ ผมจะ on สวิตช์นะครับ ปรับกระแสได้นะครับ ปกติ ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ อ่ะ ยี่สิบห้า แอมป์แล้วกันนะครับ แล้วก็กด hot switch ครับ พร้อมทำงาน เช็คลมครับ โดยการกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ลมพร้อม กระแสพร้อม มาดูผลงานกันครับสำหรับชิ้นงานที่ผมจะตัดนะครับ เป็นชิ้นงานเหล็กกล่องนะครับ ซึ่งมีสนิมนะครับ โอเค มาดูผลงานกันครับ ผมไม่เน้นงานสวยนะครับ โอเคครับผมถือว่าผ่านครับผม หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะส่งเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดพลาสมาเครื่องเชื่อมอาร์กอนเครื่อง เชื่อมทูบไฟฟ้านะครับผมรับซ่อมตู้เชื่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อทั่วประเทศนะครับ สนใจก็ทักทายกันมาได้ที่เบอร์โทรที่ผมโชว์บนคลิปวิดีโอนะครับหรือถ้าดูไม่ทันก็ ย้ำนิดนึงนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด หก สี่ ห้า สาม ห้า สาม ครับขอบคุณเจ้าของเครื่องนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ